สวัสดีช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อค่ะ ประมาณโมงกว่าค่ะพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็ตก ลิ่นๆ นะคะ ฝนตกลิ่นๆ บักพริกก็คาดว่าสิได้เก็บมื้อนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็ฝนรินค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งหน่วยมันแล้วก็บ่หลายเนาะค่ะ มีแต่ดอกค่ะพี่น้อง ดอกหลายคักหลายเนี่ย หน่วยก็บ่ค่อยมี หน่วยก็บ่ยาวบ่ใหญ่คือเก่าเนาะค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยหมักไปแล้ว แต่ก็ยังหน่วยน้อยๆ อยู่ค่ะพี่น้อง ดอกหลายค่ะพี่น้องค่ะ ดอกกักสากอยู่เบิ่งหน่วย หน่วยน้อยๆ ค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นก็บ่เยอะเนาะค่ะ ดอกหลายค่ะ ดอกหลายค่ะ ฝนตกนะคะ รถก็เที่ยวไปเที่ยวมาค่ะพี่น้อง เล่นข้างบ้านค่ะ จักหน่อยก็ได้เก็บบักพริกแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิได้กั้งฮ่มค่ะ เก็บ ลองเบิ่งว่าสิได้จักโลเนาะค่ะ บ่ได้หลายดอกค่ะ แต่ว่าก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าได้เท่าใดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มีแค่นี้ล่ะค่ะ